สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนิตยาคนชุมอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อเรื่องของการแบ่งเซลล์นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูมีคำถามนะคะ มาทบทวนความรู้ของนักเรียนในชั่วโมงที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของโครโมโซมและยีนนะคะ ว่าเรายังจะจำกันได้อยู่ไหมเอ่ยนะคะ เป็นคำถามเกี่ยวกับจริงหรือมั่วนั่นเองนะคะ ข้อแรกกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ โครโมโซมของคนตัวใหญ่เนี่ยมีจำนวนมากกว่าโครโมโซมของคนตัวเล็กจริงหรือมั่วคะนักเรียนคะ นึกคำตอบไว้ในใจกันเลยนะคะอ่าไปดูคำตอบกันเลยนะคะคำตอบก็คืออะไรคะ มั่วนั่นเองค่ะ นักเรียนเก่งมากนะคะ หลายคนก็คงจะตอบถูกนะคะว่าขนาดของตัวไม่เกี่ยวข้องกับจำนวนโครโมโซมนั่นเองนะคะ ข้อต่อมานะคะ โครโมโซมของคนอายุเยอะมีจำนวนโครโมโซมมากกว่าคนอายุน้อยจริงหรือมั่วคะเด็กๆ ไปดูคำตอบกันเลย อายุนะคะไม่เกี่ยวข้องกับจำนวนโครโมโซมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำถามข้อนี้เป็นไงคะ มั่วนั่นเองค่ะ ข้อต่อมานะคะ โครโมโซมของคนมีจำนวนมากกว่าโครโมโซมของยุง จริงหรือมั่วคะ ไปดูคำตอบกันเลยค่ะคำตอบข้อนี้ก็คือจริงนะคะ ที่คนมีจำนวนโครโมโซมนะคะ สี่สิบหก แท่งหรือ ยี่สิบสาม คู่นะคะ มากกว่ายุง เพราะยุงมีแค่ หก แท่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปนะคะได้ว่าสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันนะคะ จะมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันเสมอนะคะ และมีจำนวนคงที่ในทุกๆรุ่น และจำนวนโครโมโซมไม่มีความสัมพันธ์กับขนาดของสิ่งมีชีวิตนะคะสิ่งมีชีวิตชนิดต่างกันจะมีจำนวนโครโมโซมต่างกันนั่นเองนะคะ เด็กๆ อ่า และในคนเราล่ะคะ เพศหญิงและเพศชายเนี่ย โครโมโซมมีความแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรคะ เราไปดูกันเลยค่ะ คุณครูมีเกมจับผิดภาพหาคู่ต่างของโครโมโซมนะคะ นี่เป็นภาพคาริโอไทป์ของเพศชาย และเป็นภาพคาริโอไทป์ของ เป็นภาพคาริโอไทป์ของเพศหญิงนะคะ ให้นักเรียนหาความแตกต่างของคาริโอไทป์ทั้งสองภาพนี้นะคะ อ่า นักเรียนหลายคนคงจะตอบถูกใช่ไหมคะว่า สองภาพนี้แตกต่างกันตรงที่ไหนเอ่ยนะคะ สองภาพนี้แตกต่างกันตรงคู่ที่ ยี่สิบสาม คู่สุดท้ายนั่นเองนะคะ ก็คือของผู้ชายนะคะจะเป็น เอ็กซ์ วาย นะคะ ชาย Y ชาย Y ส่วนของผู้หญิงจะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ เพราะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าโครโมโซมเพศหญิงคือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ โครโมโซมของเพศชายคือ เอ็กซ์ วาย แตกต่างกันตรงคู่สุดท้ายนะคะ คู่ที่ ยี่สิบสาม คือโครโมโซมเพศ เซ็กโครโมโซมนั่นเอง ส่วนคู่ที่ หนึ่ง ถึงที่ ยี่สิบสอง นะคะ เราจะเรียกว่าออโตโซมหรือโครโมโซมร่างกายนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการแบ่งเซลล์นะคะ การเติบโตของสิ่งมีชีวิตนะคะ การขยายพันธุ์นะคะ ล้วนเกิดจากการเพิ่มจำนวนของหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต เกิดขึ้นในระดับที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตนั่นก็คือเซลล์นั่นเองนะคะ ตามภาพนี้คือเซลล์อะไรคะนักเรียน คือ animal cell ก็คือเซลล์สัตว์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเซลล์พืชนะคะ เซลล์พืชนะคะ ออร์แกเนลอะไรที่พบเฉพาะในเซลล์พืชแต่ไม่พบในเซลล์สัตว์คะ หนึ่งก็คืออะไรคะ cell wall หรือผนังเซลล์นั่นเองนะคะ สองก็คือเม็ดคลอโรพลาสต์นะคะ สีเขียวๆตรงนี้นะคะ จะไม่พบในเซลล์สัตว์นะคะ จะพบเฉพาะในเซลล์พืชนะคะ การเกิดขึ้นการแบ่งเซลล์นะคะ จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา นับตั้งแต่ครั้งที่เซลล์ตัวอ่อนปฏิสนธินะคะ ไปจนถึงตาย การแบ่งเซลล์จะหยุดเมื่อไหร่คะ การแบ่งเซลล์จะหยุดลงเมื่อเราเสียชีวิตนะคะ การแบ่งเซลล์ในสัตว์นะคะ จะประกอบด้วยขั้นตอนพื้นฐาน สอง ขั้นตอน ก็คือการแบ่งนิวเคลียสและการแบ่งไซโทพลาซึมนะคะ ซึ่งการแบ่งนิวเคลียสก็จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภท ก็คือไมโทซิสและไมโอซิสนะคะ แบบแรกของการแบ่งนิวเคลียสนะคะ แบบแรกของการแบ่งนิวเคลียสก็คือการแบ่งแบบไมโทซิส เรามาดูนะคะ การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสจะเป็นการแบ่งเซลล์ร่างกายนะคะ จำนะคะเด็กๆ การแบ่งเซลล์ไมโทซิสเป็นการแบ่งเซลล์ร่างกายนะคะ เซลล์ร่างกายทั้งหมดของสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ จะเริ่มต้นจากเพียงเซลล์เพียงเซลล์เดียว นั่นก็คือไซโกตนะคะ แล้วไซโกตก็จะแบ่งเซลล์ไมโทซิสเนี่ยแบบไมโทซิสเนี่ยหลายๆ ครั้งเพื่อเพิ่มให้จำนวนเซลล์นะคะ เหมือนเราเนี่ยเกิดมาจากท้องแม่เราตัวเล็กนิดเดียวใช่ไหมคะ หน้าหัวเนี่ยศีรษะเท่ากับกำปั้นเองนะคะ ผ่านไปแค่เดือนสองเดือนเป็นไงคะ ร่างกายขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นั่นหมายความว่าเซลล์ร่างกายของเรานะคะ อ่า มีการแบ่งเซลล์อยู่ตลอดเวลา แบ่งเซลล์แบบไหน แบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ ซึ่งระยะของการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ อ่า ระยะที่มีการแบ่งนิวเคลียสเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีการแบ่งไซโทพลาซึมตามมา การแบ่งโดยจะแบ่งเป็นระยะย่อยๆอยู่สี่ระยะนะคะ ก็คือมีระยะโปรเฟส ระยะเมตาเฟส ระยะแอนาเฟส และระยะเทโลเฟสนะคะ อ่า อินเตอร์เฟส นักเรียนมาดูอินเตอร์เฟสก่อนนะคะ อินเตอร์เฟสเป็นระยะแรกของการแบ่งเซลล์นะคะ เซลล์จะมีขนาดขยายใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะแบ่งนิวเคลียสและไซโทพลาซึมนะคะ อ่า ในระยะนี้ก็จะมีเมตาบอลิซึมสูงนะคะ เป็นระยะที่เซลล์มีการเตรียมพร้อมนะคะ ระยะนี้จะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานที่สุดนะคะ นักเรียนสังเกตได้ยังไง เวลานักเรียนส่องกล้องจุลทรรศน์นะคะ นักเรียนจะเห็นเซลล์มีขนาดขยายใหญ่ขึ้นนะคะ เตรียมพร้อมที่จะแบ่งนิวเคลียสและไซโทพลาซึมนะคะ ส่วนระยะที่สองนะคะ ระยะโปรเฟสจะไม่ได้นะคะ โปรเฟส ระยะนี้เกิดอะไรขึ้นคะ ให้ดูก่อนนะคะ นี่เป็นระยะโปรเฟสนะคะ ระยะโปรเฟสนี่ก็คือ เราจะเห็นโครมาตินเนี่ยมันเริ่มหดสั้นเข้าแล้วมองเห็นรูปร่างของโครโมโซมเริ่มเป็นแท่งใช่ไหมคะ แต่เมื่อกี้อินเตอร์เฟสเราจะมองเห็นเพียงแค่เส้นใยของโครมาตินนะคะ พอมาระยะโปรเฟสนี้ก็คือเริ่ม เห็นโครโมโซมเป็นรูปร่าง แต่โครโมโซมนี้ยังลอยกระจัดกระจายนะคะ อ่า ยังลอยกระจัดกระจายอยู่ในนิวเคลียสนะคะ สังเกตเห็นไหมคะ อ่า โครโมโซมลอยกระจัดกระจายอยู่ในนิวเคลียสนะคะ แล้วเยื่อหุ้มนิวเคลียสก็จะเริ่มสลายตัวไป นะคะ เซลล์สัตว์มีเซนทริโอลเคลื่อนที่อยู่ตรงข้ามกันในแต่ละเซลล์นะคะ ระยะที่สามคือระยะเมตาเฟส ระยะเมตาเฟส mitotic spindle นะคะ จะดึงโครโมโซมให้มาเรียงตัวกันอยู่ตรงกลางเซลล์นะคะ ระยะเมตาเฟสนี้เป็นระยะที่นิยมศึกษา โครโมโซมนะคะ เรานับจำนวนโครโมโซมบอกว่าคนมี สี่สิบหก แท่ง ยุงมี หก แท่งเนี่ย เขานับกันในระยะไหนนะคะ เขาก็จะมานับในระยะเมตาเฟสนี่เองนะคะ เมตา นะคะ เมตาเฟส โครโมโซมมาเรียงตัวกันอยู่ตรงกลางเซลล์ และโครโมโซมเนี่ยนะคะ จะเห็นชัดขดเป็นแท่งอย่างชัดเจนนะคะ ไม่ลอยกระจัดกระจาย เราก็จะนับจำนวนโครโมโซมของสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นได้ว่ามีจำนวนโครโมโซมกี่แท่ง นะคะจำอีกรอบนะคะ เมตาเฟสนะคะ เยื่อหุ้มนิวเคลียสจะหายไปนะคะ โครโมโซมหดตัวสั้นที่สุด แต่ละโครโมโซมจะเคลื่อนมาเรียงเคลื่อนที่นะคะ มาเรียงตัวกันอยู่บริเวณตรงกลางเซลล์ เป็นระยะที่นิยมนับจำนวนโครโมโซม หรือศึกษาโครโมโซมนะคะ ก็คือระยะที่สามคือระยะเมตาเฟสนั่นเองนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมคะอ่าจะมาเรียงตัวกันอยู่ตรงกลางเซลล์นะคะ ระยะที่สี่นะคะก็คือระยะแอนาเฟสระยะนี้นักเรียนจำง่ายๆแอแยกแอแยกนะคะแอแยกจำให้ได้นะคะระยะนี้อะไรแยกคะคุณครูถึงให้หนูท่องว่าแอแยกแอแยกก็คือโครมาทิดใช่ไหมคะตอนแรกเมตาเฟสระยะที่สามโครโมโซมจะเรียงตัวกันอยู่ตรงกลางเซลล์พอมาระยะนี้นะคะแอนาเฟสนะคะโครมาทิดของโครโมโซมโครโมโซมหนึ่งแท่งจะมีสองโครมาทิดพอมาระยะนี้โครมาโครมาทิดนะคะจะโดนเส้นใยสปินเดิลใช่ไหมคะแยกออกจากกัน ไปอยู่คนละฝั่งของโครโมโซมนะคะและระยะแอนาเฟสนี้เป็นระยะที่ใช้ระยะเวลาเป็นยังไงคะสั้นที่สุด นะคะ ตามภาพเลยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า โครมาทิดของโครโมโซมเริ่มแยกออกจากกัน ค่ะเป็นภาพให้นักเรียนเห็นและระยะสุดท้ายนะคะก็คือระยะเทโลเฟสนะคะระยะนี้นะคะ เห็นไหมคะ ระยะนี้นะคะโครโมโซมนะคะรวมกลุ่มในแต่ละขั้วของเซลล์มีการสร้างนะคะเยื่อหุ้มนิวเคลียสขึ้นมาหุ้มนิวเคลียสใหม่นะคะ อ่าแล้วก็ เยื่อหุ้มเซลล์เป็นไงคะเยื่อหุ้มเซลล์ก็จะคอดเข้าคอดเข้าใช่ไหมคะตอนแรกเซลล์ใช่ไหมคะเยื่อหุ้มเซลล์ก็จะคอดเข้าคอดเข้าจนในที่สุดก็แบ่งออก ใช่ไหมคะก็จะกลายเป็นจากเซลล์แม่หนึ่งเซลล์ก็จะ แบ่ง ออกเป็นกี่เซลล์คะเซลล์ลูกได้สองเซลล์ใช่ไหมคะเพราะนั้นไมโทซิสการแบ่งเซลล์ร่างกายนะคะจากหนึ่งเซลล์จะได้เซลล์ลูกสองเซลล์นะคะเห็นไหมคะ หนึ่งเซลล์จะได้เซลล์ลูกสองเซลล์เพราะฉะนั้นเริ่มต้นทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่า เซลล์ตั้งต้น นะคะเซลล์ตั้งต้นนะคะอ่านี่คือระยะอินเตอร์เฟสเป็นระยะที่ยาวที่สุดเราจะยังมองไม่เห็นโครโมโซมเป็นแท่งมองเห็นเพียงแค่เส้นใยโครมาตินนะคะโปรเฟสนะคะเริ่มมองเห็นโครโมโซมเป็นแท่งแต่เขาเป็นไงคะลอยกระจัดกระจายอยู่ในเซลล์ ระยะต่อมาคือเมตาเฟสโครโมโซมมาเรียงตัวกันอยู่ตรงกลางเซลล์นะคะระยะนี้เราจะมองไม่เห็นเยื่อหุ้มนิวเคลียสแล้วนะคะอ่า เทโลเฟสอ่าแอนาเฟสแอนาเฟสก็คือโครมาทิดจะแยกออกจากกันนะคะพอเทโลเฟส ก็จะได้เซลล์ใหม่เกิดขึ้นสองเซลล์นะคะ อ่า อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมคะ โปรเฟสนะคะ โปรเฟสเยื่อหุ้มนิวเคลียสยังอยู่นะคะ อ่า โครโมโซมลอยกระจัดกระจายนะคะ พอมาเมตาเฟสโครโมโซมลอยอยู่ตรงกลางเซลล์ แอนาเฟสเป็นไงคะ อ่า แอแยก แอแยก โครมาทิดแยกออกจากกัน พอเทโลเฟส อ่า เยื่อหุ้มเซลล์เห็นไหมคะ เยื่อหุ้มเซลล์คลอดเข้าจากหนึ่งเซลล์ได้เซลล์ใหม่เกิดเป็นสองเซลล์นะคะ เราก็จบการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส การแบ่งเซลล์ร่างกายไปแล้วนะคะ ทีนี้การแบ่งนิวเคลียสแบบที่สองก็คือการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ ไมโอซิสเป็นการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์หรือเซลล์เพศนั่นเองนะคะ เซลล์สืบพันธุ์ก็จะมีอยู่แค่สองเซลล์นักเรียนจำให้ได้ใช่ไหมคะ ถ้าในเพศเมียหรือผู้หญิงเนี่ยก็คือเซลล์ไข่ ถ้าในเพศชายก็คือเซลล์อสุจินั่นเองนะคะ อ่า ไมโอซิสนะคะ ก็จะมีไมโอซิสหนึ่งกับไมโอซิสสอง ไมโอซิสหนึ่งเป็นระยะที่มีการลดจำนวนโครโมโซมลงนะคะ จาก สอง เอ็น กลายเป็น หนึ่ง เอ็น ระยะก็จะคล้ายๆกับไมโทซิสที่เราเรียนมาเมื่อกี้นะคะ โปรเฟสจะเป็นระยะที่มีความซับซ้อนมากที่สุดนะคะ เมตาเฟสเยื่อหุ้มนิวเคลียสสลายไป โครโมโซมลอยมาอยู่ตรงกลางเซลล์นะคะ แอนาเฟส อันนี้เดี๋ยวนักเรียนจะได้ดูภาพนะคะ ถ้าไมโอซิสวันนี้โครโมโซมยังไม่แยกโครมาทิดนะคะ เพียงแค่แบ่งฝั่งของโครโมโซมนะคะอ่า เทโลเฟสหนึ่งนะคะ เทโลเฟสหนึ่งเนี่ย เทโลเฟสหนึ่งโครโมโซมนะคะ แบ่งครึ่งโครโมโซมไปอยู่สองขั้วของเซลล์นะคะอ่าเพราะฉะนั้นจากหนึ่งเป็นสองแต่จำนวนโครโมโซมเป็นไงคะจำนะคะ จบสิ้นกระบวนการเทโลเฟสหนึ่งโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนไมโอซิสสองนะคะ จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสแต่ว่ามันเริ่มต้นที่สองเซลล์ใช่ไหมคะ เพราะเมื่อกี้ไมโอซิสหนึ่งจากหนึ่งแล้วแบ่งออกเป็นสองเซลล์ เพราะฉะนั้นไมโอซิสสองเราจะเริ่มต้นที่การแบ่งเซลล์สองเซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นสองเซลล์เวลาแตกออกใช่ไหมคะ มันเหมือนไมโทซิส เพราะนั้นเซลล์ที่หนึ่งก็ได้สองเซลล์ เซลล์ที่สองก็ได้สองเซลล์ เพราะนั้นเซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นจึงได้ถึงสี่เซลล์นั่นเองนะคะอาจจะให้นักเรียนดูภาพกันเลยนะคะ การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสฝั่งนี้เห็นไหมคะไมโทซิสโปรเฟสทวนอีกครั้งนะคะไมโทซิสการแบ่งเซลล์ร่างกายโปรเฟสมองเห็นแท่งโครโมโซมเมตาเฟสโครโมโซมมาอยู่ตรงกลางเซลล์ระยะนี้เป็นระยะที่เรานิยมนับจำนวนโครโมโซมจำให้ได้นะคะศึกษาจำนวนโครโมโซมจะศึกษาในระยะของเมตาเฟสนะคะพอมาระยะที่สี่คือแอนาเฟสแอนาเฟสคือโครมาทิดแยกออกจากกันนะคะเทโลเฟสคือเซลล์คลอดเข้านะคะจำนวนโครโมโซมของเซลล์ลูกนะคะไมโทซิสนี้ก็คือจากหนึ่งเซลล์ได้สองเซลล์และจำนวนโครโมโซมเท่ากับเซลล์แม่ เริ่มต้นโครโมโซมเซลล์แม่มีอยู่สี่เซลล์ใช่ไหมคะอ่าเห็นไหมคะโครโมโซมสี่แท่งนะคะเซลล์ลูกแบ่งเสร็จเป็นไงคะสองเซลล์นี้มีโครโมโซมสี่แท่งเหมือนเซลล์แม่ทุกประการใช่ไหมคะอ่าส่วนไมโอซิสนักเรียนดูไมโอซิสนะคะคือการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์มีไมโอซิสหนึ่งและไมโอซิสสองนะคะไมโอซิสหนึ่งอ่าโปรเฟสหนึ่งเห็นโครโมโซมสี่แท่งนะคะเมตาเฟสหนึ่งอ่า เมตาเฟสหนึ่งโครโมโซมลอยมาอยู่ตรงกลางเซลล์นะคะทีนี้แอนาเฟสแอนาเฟสเห็นไหมคะแอนาเฟสแอนาเฟสหนึ่งเนี่ยโครมาทิดยังไม่แยกแต่โครโมโซมเป็นไงคะแบ่งออกคนละฝั่งใช่ไหมคะเทโลเฟสหนึ่งแยกจากหนึ่งเซลล์เป็นสองเซลล์แต่จำนวนโครโมโซมลดลงเป็นครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะตอนนี้จากสี่โครโมโซมสี่แท่งเหลือสองแท่งแล้วโครโมแล้วเซลล์สองเซลล์นี้ก็เริ่มแบ่งต่อไปอีกเพราะนั้นไมโอซิสสองขั้นตอนกระบวนการจะเหมือนไมโตซิสนะคะนักเรียนดูเห็นไหมคะโปรเฟสเห็นโครโมโซมเป็นแท่งอ่าเห็นโครโมโซมเป็นแท่งนะคะเมตาเฟสสองมาอยู่ตรงกลางแอนาเฟสสองเพราะฉะนั้นข้อสอบถ้าข้อสอบถามว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสจะเหมือนกระบวนการเหมือนขั้นตอนไหนในไมโอซิสคะเพราะนั้นก็คืออ่าแอนาเฟสของไมโทซิสใช่ไหมคะจะเหมือนกับแอนาเฟสสองของไมโอซิสใช่ไหมคะแบ่งสุดท้ายแล้วเซลล์ลูกที่ได้จะได้สี่เซลล์จำนวนโครโมโซมจากเมื่อกี้เริ่มต้นคือสี่โครโมโซมใช่ไหมคะอ่าได้เซลล์ใหม่สี่เซลล์จำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งนะคะก็จะเหลือสอง สองโครโมโซมนั่นเองนะคะข้อแตกต่างตารางแสดงทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะความแตกต่างระหว่างการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสและไมโอซิสไมโทซิสเป็นการแบ่งเซลล์ร่างกายนะคะผลที่ได้จากการแบ่งเซลล์ก็คือจากหนึ่งเซลล์ได้สองเซลล์จำนวนโครโมโซมของเซลล์ลูกจะเท่ากับเซลล์แม่นะคะโครมาทิดจะแยกออกจากกันในระยะแอนาเฟสมีการแบ่งไซโทพลาซึมเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะเซลล์ลูกจะมีพันธุกรรมเหมือนเซลล์แม่ทุกประการนะคะส่วนไมโอซิสนะคะไมโอซิสเป็นการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์หรือเซลล์เพศนะคะก็คือเซลล์ไข่กับเซลล์อสุจินั่นเองผลที่ได้จากการแบ่งเซลล์นะคะก็จะได้จากหนึ่งเซลล์เป็นสี่เซลล์นะคะโครโมโซมของเซลล์ลูกจะลดลงเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์แม่เหมือนชั่วโมงที่ผ่านมาเราเรียนมาแล้วว่าเซลล์สืบพันธุ์ใช่ไหมคะเซลล์ไข่กับเซลล์อสุจิจะมีจำนวนโครโมโซมเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์ร่างกายเพราะฉะนั้นเซลล์สืบพันธุ์ก็จะมีการแบ่งเซลล์แล้วก็ลดนะคะลงเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์แม่นะคะมีการแบ่งไซโทพลาซึมสองครั้งเซลล์ลูกมีพันธุกรรมต่างจากเซลล์แม่นะคะโครมาทิดแยกออกจากกันในระยะแอนาเฟสสองนะคะอ่าวันนี้นะคะ คุณครูก็ ขอจบเรื่องการแบ่งเซลล์นะคะ ฝากให้นักเรียนนะคะไปทบทวนแต่ละระยะให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งนะคะ โดยศึกษาในหนังสือเรียนสสวทของเราที่นักเรียนมีอยู่นะคะ เพิ่มเติมนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าในคลิปเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย